ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอ่ะไม่ว่าจะเกิดจากที่ทำงานหรือที่บ้านอ่ะมันเกิดจากเรื่องนึงเลยก็คือเราไม่ได้รับฟังกันจริงๆการที่เรามีพื้นที่ปลอดภัยอ่ะที่สามารถทำให้เราคุยเรื่องที่เรารู้สึกได้จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเฮ้ยมันดีมากๆเลยนะเพราะมันจะทำให้เราเข้าใจกันและมันจะทำให้เรามองในมุมเดียวกันเพราะบางทีอ่ะการที่เราไม่ได้คุยกันอ่ะหรือไม่ได้เปิดใจคุยกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันทำให้เราอ่ะมองในมุมของเขาแล้วเขาก็มองในมุมของเรามันไม่ใช่ไม่ดีนะมันดีมากๆเลยเพราะเขาก็แคร์เราเขาก็รักเราเว้ยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะการที่จะทำให้มันดีโดยที่เราไม่ได้เข้าใจกันจริงๆอ่ะนั่นแหละมันคือความหายนะเว้ยแต่ถ้าเราอ่ะรับฟังกันให้เวลากันแบบจริงๆว่าเฮ้ยฉันจะรับฟังเธอนะแล้วเธอมีอะไรเธอเล่ามาได้เลยฉันพร้อมที่จะอยู่ตรงนี้แค่นี้แหละความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยอ่ะมันทำให้เราอ่ะสามารถ move on ไปต่อแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้เดินตรงนี้คนเดียวเว้ยสิ่งเหล่านี้จะมองว่าถ้าสังคมที่ทำงานสังคมที่บ้านมีเรื่องตรงนี้อยู่เนาะหรือกำลังเผชิญหน้ากับความไม่เข้าใจความผิดใจกันอ่ะให้ลองมีพื้นที่ที่เรามาคุยกันแบบฟังกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูแล้วจอยเชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันจะแบบน่าอัศจรรย์มากๆเลยมันทำให้ เราอ่ะมีพลังที่จะทำงานต่อหรือไปต่อ